กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมนะครับคิว วันนี้เราจะมาทำการวาดรูป โดยการที่ว่าผมนั้นจะไม่วาดใน iBig Paint จะมาวาดโดยมือล้วนๆนะครับ แล้วก็นี่คือผลงาน นี่คือการวาดรูปครั้งใหญ่ โดยที่วาดแฟนคลับ แล้วก็เพื่อนของผมทุกๆคนลงในรูปและกระดาษใบเดียวแผ่นนี้ ผมวาดไปแล้วนะครับผมคนหนึ่ง แล้วก็คนต่อไปสวัสดี น้องคนติดตามอาโกติ แล้วก็เดี๋ยวมีทันจิโร่ที่เป็นเคนคาเนกิหรือว่าตอนนี้เป็นวิตตี้ไปแล้วก็ไม่รู้ แล้วก็เดี๋ยวมีน้องคนนั้นที่เป็นเสาหลักเพลิงนะผม โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มวาดกันเลย โอเคนะทุกคนผมไม่สามารถถ่ายแบบกล้องปกติได้ ก็ต้องมาถ่ายแบบนี้เอา เดี๋ยวไปตัดต่อเอา ตัดต่ออย่างหนักแน่นอนคลิปนี้ ผมก็ได้ทำการวาดไปแล้วนะครับ ตรงนี้โอเค ของคุณสวัสดีก็จะเป็นคุณสวัสดีที่ถือโทรศัพท์นะ เช็คยอด sub อยู่ เห็นเขาเป็นคนที่เช็คยอด sub บ่อยมากนี่แล้วก็มีชื่อช่องนะตรงเสื้อเขา ไม่เห็นเฉยนี่อันนี้อ่ะสวัสดีอ่ะโอเค เดี๋ยววาดคนต่อไปให้เสร็จ คนที่เราจะวาดคนต่อไปเป็นใครดีอาโกติหรือว่าผู้ติดตามใหม่ Roblox the Noob เอาเป็นว่าเอาน้องอาโกติละกันนะ ผมถ่ายไปวาดไปจะได้ไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวมาเริ่มวาดโอ้ยไม่น่าได้ เดี๋ยวไปวาดเองคนเดียวดีกว่าอาโกติเสร็จแล้ว ซึ่งแม่งเหมือนไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องเติมอะไรนิดๆหน่อยๆแล้ว ทุกคนอาจจะไม่เห็น แป๊บนึง เสร็จละ มันคือตรงนี้ ไม่เห็นหรอก โอเคไป คนต่อไป ผมว่าตัวละครพวกดาบพิฆาตอสูรไม่ค่อยเป็นนะ ได้แค่เท่านี้ ขอร้องอย่า ขอร้องละ พวกแฟนคลับดาบพิฆาตอสูรอย่ามาถล่มด่าผมเลยนะว่าวาดตัวละครออกมาได้ดูทุเรศมาก ขอโทษจริงๆโอเค ตัวที่สี่น้องเคนคาเนกิภาพเริ่มจะเต็มแล้ว เดี๋ยวเรามาวาดฝั่งนี้ต่อ คนต่อไปจะเป็นใครดีนะ เอ เฮ้ย โทมิโอกะกิยูนี่คือใครอ่ะ อยากรู้ หรือว่าเขาก็คือ อย่าบอกนะว่าเขาคืออากุเขาคือ ไม่น่าใช่คนนี้แหละเขาคือใคร นี่ไง เคนคาเนกิก็คือโทมิโอกะกิยู เอ้า จบแล้ว เออโถยวาดเคนคาเนกิไปแล้วไม่ติดใจความอะไรเนาะ โอเค นี่ก็คือคุณไร้สาระเกมมิ่ง ไม่รู้ว่าเขาจะติดตามผมไหม งั้นวาดก็วาด โอเค เดี๋ยววาดกันเลยนะผม ตอนนี้วาดหูอยู่นะ ทำไมมันเหมือนแมววะตอนนี้วาดอยู่ทำไมมันเหมือนแมววะ ตอนนี้ทำไมมันเหมือนแมวสงสัย เออเริ่มไม่เหมือนแมวแล้ว โอเค โอเคก็ยังโล่งใจหน่อย แล้วขอดูโปรไฟล์เขาหน่อยสิอีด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 ิ
ครับวันนี้กลับมาอยู่กับช่องไร้สาระเกมมิ่งวันนี้เราอยู่
น่าจะมีมืออยู่นะ โอเค เสร็จแล้ว อยากรู้ว่าหน้าตาเป็นไง เดี๋ยวกลับเข้ากล้องก่อน ก็นี่แหละทุกคนไร้สาระเกมมิ่ง แล้วก็สำหรับน้องคนนี้ผมไม่รู้ว่าเขาหายไปหรือเปล่านะ นี่เขามีชื่อว่าแอมโปรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวน้องคนนี้ด้วยนี่ JIM เนี่ย จิม จิม จิมนะครับ จิม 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 เจมอะ โอ้เขาไม่ได้โพสอะไรเลยเว้ย โอเค งั้นเดี๋ยวก็วาดไอเจ้าอัมโปรอัมนุโปรก่อนแล้วกันนะ อัมโปรมา เดี๋ยวเรามาเริ่มวาดกันเลย ผมไม่รู้ว่าเป็นตัวยังไงนะ งั้นเดี๋ยววาดไปแล้วกันนะ เอ้ย เอ้ย มาแล้ว เขาโครงของความเป็นนูบ นูบฉบับอัมโปร ตกลงจะนูบหรือโปรเอาดีๆ โอเค ร่างกายมันก็จะดูเดี่ยมๆหน่อยนะ จะกลายเป็นข้อๆ จากนั้นก็กลายเมือนกลมๆเล็กๆน้อยๆเนี่ย ยืนต่ำเตี้ยเรียดดิน ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นก็ทุกคนยกย่องหมด จากนั้นก็มีชิ้นส่วนส่วนตัว ขา เข่า จะเสร็จแล้ว อัมโปร จะเสร็จแล้ว ทุกคนจะเสร็จแล้ว ดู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  ถ้าหากลงสีได้นี่ต้องลงสีเนี่ย ไม่งั้นมันไม่โชว์ความเป็นนูบ Three two one ดาดา โอเค โอเค ไปกันต่อ จิม น้องจิม ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะวาดเขาไง ดาดาดาผู้ติดตามใหม่ดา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  นี่คือใคร น้องหมาแก้ว ไม่วาด บอกว่าจะวาดทุกคนแล้วไหนบอกไม่วาดบางคนวะเนี่ย เออ เออ เอ้า แสดงความเห็นว่าเล่น Friday Night Funkin' กับผมไหม เล่นครับ น้องเป็นน้องแมว วาดกันเลย น้องแมว ตาอันบ้องแบ้วนั่นมันอะไรกัน แมว แบบเห็นภาพปุ๊บมันต้องมีเสียงมาจากภาพแบบคำว่าแมวอ่ะ ลายเส้นต้องละเอียดและอ่อนนุ่ม นุ่มมากไม่ได้เดี๋ยวบีบทีเดียวหน้าแมวหายเลย เป็นสกุชชี่เลยทีนี้ โอ้ หน้าแมวมันจะเบี้ยวๆไปได้ไหม ทำไมความรู้สึกตอนนี้เหมือนวาดหมาอยู่อะ เหมือนวาดหมาอยู่ทุกคนตอนเนี้ย ใส่ตาดำให้จึ๊บ ว้าวแวววาวซะเหลือเกิน มดไต่เต็มเลย ยำยำยำ เหมือนแมวมันมีหนวด แมวก็มีหนวด โดราเอมอนไม่ใช่แล้ว ผมไม่เห็นส่วนล่างของเขางั้นเอาเป็นอย่างนี้ไปเลยแล้วกันนะ เสร็จแล้ว เดี๋ยว เอาเราไปหาคนต่อไป ลืมไม่ได้ สองคนนี้ Minecraft กับ แสงอุตสา What the นี่กูต้องวาดอย่างนี้ใช่ไหมเอาไป ผมวาดชุดแสงอุตสาไม่เป็นเลยต้องมาเปิดรูปดู My God มันน่าขายหน้าไหมเนี่ย แค่วาดรูปชุดแสงอุตสา ก็วาดไม่เป็น น่าสมเพช เสร็จ ลายตรงเสื้อสักกะที Oh my god โอ้ มันมีแบบเป็นข้างๆด้วยเว้ยอ่ะอันนี้ก็เป็นข้างๆแล้วกันนะ เหมือนกับเป็นบอสใหญ่ยังไงไม่รู้ตอนนี้ บอสใหญ่คอยเชื่อมโยงเรื่องทุกเรื่องเข้ามาอยู่รวมกัน แม่งยาวยันปิดขาเลยล่ะ ปิดหมดแล้วจังหวะเนี้ย ตึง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  มือติดเดียว ตัวอย่างเท่มือติดเดียว โอเคผมไม่รู้จะว่าอะไรต่อดี เอาอะไรดีนะ มันไม่มีอะไรเลยอ๋อต้องวาดลายต่อไม่งั้นเสื้อมันจะดูจีบ โอเคเสร็จแล้ว โอ้ วาดได้ทุเรศมากวงการนารูโตะต้องสั่นสะเทือนไม่มีใครวาดรูปนะกลุ่มแสงอุตสาได้สวยเท่าผมอีกแล้ว โอเคขอฉากสวยๆ 3 2 1 ตึงตึง ตึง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  โอเคดูภาพช้าๆนะผมนี่ โอเคเดี๋ยวผมไปใส่เงากันเลยนะผม ลงเงาด้วยปากกาไปแล้วครึ่งนึง ว้าว ถ่ายรูปเลย แชร์ เรียบร้อยเก็บไว้ในเครื่อง ก็ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เยี่ยมไปเลย